ขอเดชะ ฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า นายอานนท์เกียรติสาร ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านผู้เลียบ พร้อมด้วยคณะครู บุคลากรทางการศึกษาและนักเรียน ที่มาชุมนุมพร้อมเพรียงกันอยู่ณที่นี้ ล้วนมีความปลาบปลื้มปิติโสมนัสเป็นล้นพ้น ในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา ในใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ที่ได้เวียนมาบรรจบในวันที่ 28 กรกฎาคม 2565 ข้าพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอพระราชทาน
ขอพระราชทาน
ถวายพระพรชัยมงคล
ถวายพระพรชัยมงคล
ด้วยความจงรักภักดี
ด้วยความจงรักภักดี
ขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย
ขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย
พระบารมีแห่งพระสยามเทวาธิราช
พระบารมีแห่งสยามเทวาธิราช
ตลอดจน
ตลอดจน
พระบรมเดชานุภาพ
พระบรมเดชานุภาพ
แห่งสมเด็จพระบูรพ
แห่งสมเด็จพระ
มหากษัตริยาธิราช
สยาธิราช
ทุกพระองค์
ทุกพระองค์
ได้โปรดดลบันดาล
ได้โปรดดลบันดาล
อภิบาลและประทานพร
อภิบาลและประทานพร
ให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท
ให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท
ทรงพระเกษมสำราญ
ทรงพระเกษมสำราญ
มีพระราชประสงค์
มีพระราชประสงค์
จำนงหมายสิ่งใด
จำนงหมายสิ่งใด
ขอจงสำฤทธิ์ดัง
ขอจงสำฤทธิ์ดัง
พระราชหฤทัยปรารถนา
พระราชหฤทัยปรารถนา
มีพระชนมายุยิ่งยืนนาน
มีพระชนมายุยิ่งยืนนาน
พระเกียรติคุณกระจรกระจายแผ่ไพศาล
พระเกียรติคุณขจรกระจายแผ่ไพศาล
ทรงสถิตเป็นมิ่งขวัญ
ทรงสถิตเป็นมิ่งขวัญ
ร่มเกล้าแก่พระสงฆ์นิกรชาวไทย
ร่มเกล้าแก่ประสบนิกรชาวไทย
ตราบจิรัติกาลเทิน
ตราบนิรันดร์กาลเทอญ
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ถวายบังคมจอมราชา พระ บุญญาเกิดฟ้า ไกล พระทรงเป็น ร่มโพ ร่มไทรศูนย์รวมใจชาวไทยสมัครสมาน ถวายพระพรองค์ราชินี คู่บารมีองค์ราชัน ขอพระองค์ทรงเกษมสำราญงามตระการเคียงขัตติยไทย บุญไอจากฟ้าเรืองรองแสงทองส่องมา ไฟฟ้าต่างสดใส มหาราชาราชินีมิ่งขวัญปวงชนชาวไทย พระไทยพระผู้ว่าในถวายใจ สาธุ ถวายบังคมจอมราชา พระ บุญญาเกิดฟ้า ไกล พระทรงเป็น ร่มโพ ร่มไทรศูนย์รวมใจชาวไทยสมัครสมาน ถวายพระพรองค์ราชินี คู่บารมีองค์ราชัน ขอพระองค์ทรงเกษมสำราญงามตระการเคียงขัตติยไทย บุญไอจากฟ้าเรืองรองแสงทองส่องมา ไฟฟ้าต่างสดใส มหาราชาราชินีมิ่งขวัญปวงชนชาวไทย พระไทยพระผู้ว่าในถวายใจ สาธุ